เอาอีกแล้วเขมรขอฮ้องประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อขอเงินจำนวน 300,000 บาทพร้อมขู่ประเทศไทยหากบ่จ่ายเงินดังกล่าวแม่นจะบ่ให้คนไทยได้มีโอกาสเบิ่งงานซีเกมสุดยิ่งใหญ่ของเขมร ซึ่งหลังจากที่มีกระแสดราม่าที่ทางเจ้าภาพซีเกมเขมรได้เก็บค่าลิขสิทธิ์กับประเทศไทยแพงกว่าหมู่ถึง 800,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือจำนวน27ล้านบาทจนได้เฮ็ดให้มีกระแสต่อต้านอย่างหนักหน่วงในฝั่งประเทศไทยจนเฮ็ดให้เจ้าภาพอย่างเขมรต่างก็กังวลย่านทางการไทยบ่ซื้อลิขสิทธิ์ดังกล่าวจนสุดท้ายทางเขมรจึงได้ยอมประกาศบ่เก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแล้วให้ทุกชาติในอาเซียนได้มีโอกาสเบิ่งงานมหกรรมซีเกมสุดยิ่งใหญ่ของเขมรในครั้งนี้แบบฟรีๆบ่ต้องเสียเงินแต่จังได๋ก็ตามมาล่าสุดในวันที่5เมษายน 2023 ที่ผ่านมาทางเจ้าภาพซีเกมเขมรก็ยังเหลี่ยมจัดออกมาประกาศว่าค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมแม่นฟรีแต่จังได๋ก็ตามแต่ละชาติโดยเฉพาะประเทศไทยแม่นยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมจึงจะได้เบิ่งการถ่ายทอดสดซีเกมของเขมรโดยจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 350,000 บาทโดยทางเจ้าภาพจะประสานงานกับทางโทรทัศน์เฉพาะกิจแต่ละประเทศเช่นประเทศไทยก็มีทีวีพูร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีสถานี T Sports 7เป็นอีกช่องทางในการออกอากาศงานซีเกมและขณะเดียวกันก็ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตหรือ OTT ส่วนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าชาวไทยบ่ต้องกังวลเพราะจะได้เบิ่งงานซีเกมอย่างแน่นอนเพราะได้ปรึกษาหารือกับ T Sports 7ว่ามีความพร้อมในการถ่ายทอดสดงานกีฬาซีเกมครั้งนี้แล้วและได้จับมือกับทีวีพูซึ่งเรื่องนี้เองก็จะกลายเป็นประโยชน์ต่อกับแฟนกีฬาชาวไทยเพิ่มขึ้นซึ่งการถ่ายทอดสดนี้จะเน้นไปที่การแข่งขันกีฬาสากลเพื่อให้คนไทยทั่วประเทศได้ติดตามและเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยอย่างทั่วถึงส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีข่าวว่าทางเขมรได้มีผู้ตัดสินกรรมการเป็นชาวเขมรทั้งหมดแม่นบ่มีความจริงเพราะทั้งผู้ว่าการกกท.ก็ออกมายืนยันว่าทางเจ้าภาพเขมรสัญญาจะเฮ็ดตามมาตรฐานสากลจะใส่ผู้ตัดสินกรรมการจากสหพันธ์กีฬานั้นๆทั้งหมดยกเว้นแต่กีฬาพื้นบ้านของเขมรที่จะนำใส่ผู้ตัดสินกรรมการเป็นชาวเขมรนั่นเอง และหลังจากที่มีการรายงานดังกล่าวของทางเจ้าภาพเขมรก็ได้เฮ็ดให้คนไทยแห่มาคอมเมนต์มาวิจารณ์ต่อกับการกระทำของเจ้าภาพซีเกมเขมรที่ว่าจะให้ชาติต่างๆได้เบิ่งงานซีเกมแบบฟรีบ่เสียค่าลิขสิทธิ์หรือค่าธรรมเนียมใดๆเลยแต่สุดท้ายก็มากับลำขอเงินจากชาติอาเซียนคือเก่าซึ่งเฮาลองมาอ่านคอมเมนต์บางส่วนของชาวไทยนำกันคอมเมนต์ทำอิดเพิ่นได้กล่าวว่า บ่ขอเบิงย่านเบิงแล้วจะสลดหดหู่กับนักกีฬาไทยและนักกีฬาจากชาติอื่นๆว่าพวกเขาจะอยู่จะกินกันแนวใดน้ำประปาก็กำลังเป็นปัญหาแล้วจะเรื่องอาหารการกินย่านเกิดท้องเสียกันแน่นอนกว่าจะสำเร็จการแข่งขันก็คงต้องมีคนเข้าโรงหมอเป็นแถวแน่นอน หน่วยงานของไทยในซีเกมครั้งนี้เบิ่งแล้วคงต้องดูแลเรื่องน้ำดื่มและอาหารการกินของนักกีฬาให้ดีๆบักเขมรขอเงินก็แล้วโกงราคาแล้วมุกขอทานก็เฮ็ดมาแล้วได้เพียงเท่านี้จนบางประเทศบ่อยากส่งแข่งขันพอมีแววกำกือใจโคตรอีกด้วย ให้เบิ่งฟรีก็บ่มีไผอยากเบิ่งแล้วมันเป็นงานเล็กๆที่สร้างกระแสจนใหญ่เวอร์วังอลังการอันนี้ก็บ่แล้วอันนั้นก็บ่มีข้อยุติศีรษะจักอย่างจังแม่นวุ่นวายลำบากหลายมึงก็บ่ต้องจัดรำคาญ ดีแล้วบทเรียนต่อไปประเทศนี้จะได้บ่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพอีกแล้วเพราะอาเซียนมองเห็นแล้วว่าเขมรบ่มีความสามารถในทุกๆด้าน บ่อยากเบิ่งจังใดผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยมันเคยฟังความต้องการของประชาชนหรือบ่ กีฬาพื้นบ้านมีสิ่งเหรียญทองเกินครึ่งสงสัยซีเกมครั้งนี้นักกีฬาศาสตร์เขาคงจะได้เป็นข้าราชการกันหมดประเทศ นี่เด้โอลิมปิกหรือบาโลเวลาจัดจึงต้องเลือกประเทศกันอย่างจริงจังบ่แม่นจะให้ประเทศกระจอกกระจอกเป็นเจ้าภาพก็ย้อนแนวนี้แล้ว ใส่ว่ามีข่าวให้นักกีฬาเอาเต็นท์เอาบ่อนนอนไปนำเพื่อที่พักอาจจะสร้างบ่แล้ว กีฬาพื้นบ้านมีสิ่งกันเป็นร้อยเหรียญอยากเป็นเจ้าเหรียญทองโดยใส่วิธีด่านใดอายอดกลัวจะได้เป็นเจ้าภาพพอฮอดตอนนั้นประเทศเขมรคงจะตกเป็นของประเทศมหาอำนาจไปแล้ว บ่อยากเบิ่งการแข่งกีฬาที่ให้มาตรฐานสากล เดี๋ยวเด้อลุ้นราคาแนวใดจาก27ล้านเหลือเพียง300,000เจอแบบนี้คิดเปอร์เซ็นต์ส่วนลดบ่เป็นเลย ที่แรกก็จะฟันเนาะๆแต่ผัดมาเจอไทยยานไวก็เลยอดแดกแถมต้องขึ้นเงินให้เวียดนามสิงคโปร์และมาเลเซียอีกเขมรแหกทุกธรรมเนียมที่เคยเฮ็ดกันมาสุดด่านเกินคำบรรยายอีหลีเจ้าภาพซีเกมหอบนี้ ໃຜທີ່ພ້ອມຈ່າຍກໍຈ່າຍໄປ, ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ພ້ອມທີ່ຈະທຳໃຈເບິ່ງຊີເກມ, ແຖມຍັງຕ້ອງຈ່າຍເງິນໄປອີກ 300,000 ກວ່າ ເພື່ອງານມະຫະກຳໂກງເກມກິລາພື້ນບ້ານ. ເປັນແບບນີ້ມັນທຳໃຈຍາກ ແລະ ຍັງເສຍພາສີອີກ. ຂ້ອຍສົງສານນັກກິລາທີ່ໄປແຂ່ງອີ່ຫຼີ, ສະພາບຈິດໃຈ, ການພັກອາໄສຈະເປັນແນວໃດ? ຂະເໝນມັນບ້າຕາຍລາຍວັນ. ສຸດທ້າຍມັນກໍເຂົ້າທາງເຈົ້າພາບ. ໂງ່ທີ່ສຸດເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຖ່າຍທອດສົດ, ບໍ່ຕ້ອງເສຍເງິນ, ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງ, ບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍ, ມັນຊິຕາຍຊ້ຳບໍ? ຈັ່ງໃດກໍຕາມ, ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂ່າວພັນລາວ ແລະ ກົດໄລ, ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ, ພ້ອມທັງຕິດຕາມຂ່າວສານຈາກ ສປປ ລາວ ຢ່າງວ່ອງໄວທັນໃຈນຳພວກເຮົາ.